คุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง มีลูกคนที่2ห่างจากคนแรกยังไม่ถึงปี จะต้องทำอย่างไรดีจะเป็นอันตรายกับตัวคุณแม่และทารกในครรภ์หรือไม่ วันนี้มีคำถามนะคะ ถามกันเข้ามาเช่นเคยนะคะ ว่าคุณแม่คลอดลูกคนแรกโดยวิธีผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ลูกคนแรกเพิ่งได้ประมาณ 5 เดือน แล้วก็ตอนนี้นะคะไปตรวจปัสสาวะดูการตั้งครรภ์เกิดมีภาวะ2ขีดเกิดขึ้น หรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น แล้วคุณแม่ก็มีอาการแสดงของการตั้งครรภ์เช่นคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็มีการคัดตึงเต้านม จึงได้ทำการตรวจดู แล้วก็คุณแม่ท่านนี้นะคะ ไม่ไปตรวจร่างกายหลังคลอด แล้วก็ไม่ได้คุมกำเนิดหลังคลอด จึงมั่นใจเลยนะคะ ว่าตัวเองต้องตั้งครรภ์ลูกคนที่2แน่นอน แล้วจะต้องทำอย่างไรดีลูกคนแรกที่ผ่าคลอดเพิ่งจะได้5 เดือนเองนะคะคำตอบก็คือคุณแม่มีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะคะสำหรับการตั้งครรภ์ในท้องที่2เพราะว่าคุณแม่ท้องแรกผ่าตัดคลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่จะต้องรีบทำเลยก็คือ รีบไปฝากครรภ์ทันทีที่เรารู้ว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นที่เราตรวจเจอ2ขีดนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ทราบอายุครรภ์นะคะว่าคุณแม่เนี่ยตั้งครรภ์อายุครรภ์กี่สัปดาห์ จะได้วางแผนในการตั้งครรภ์ต่อหรือจะได้ไม่ตั้งครรภ์ต่อจะต้องทำอย่างไรดี เพราะคุณแม่บางคนก็ไม่มีความพร้อมจริงๆสำหรับการตั้งครรภ์ ลูกคนที่2นะคะในช่วงลูกคนแรกเนี่ยค่ะก็คือเพิ่งได้5เดือน แล้วก็ถ้าจะสิ้นสุดการตั้งครรภ์นะคะคุณแม่อันนี้คือไม่ใช่ชี้แนะหรือแนวทางให้คุณแม่ไปทำแท้งหรือไปสิ้นสุดการตั้งครรภ์ถ้าคุณแม่นะคะไม่พร้อมในการตั้งครรภ์เนี่ยห้ามไปทำแท้งเถื่อนโดยเด็ดขาด ซึ่งถ้าคุณแม่ไม่พร้อมจริงๆนะคะต้องปรึกษากับคุณสามีปรึกษาครอบครัวว่าไม่มีความพร้อมจริงๆในการที่จะตั้งครรภ์ลูกคนที่2ต่อไปเนี่ย คุณแม่สามารถสิ้นสุดการตั้งครรภ์ได้โดยสูติแพทย์นะคะที่ถูกกฎหมายไม่ใช่การทำแท้งเถื่อนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคุณหมอจะทำหรือว่าสิ้นสุดการตั้งครรภ์ให้เนี่ยก่อนอายุครรภ์12 สัปดาห์เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะคุณแม่ต้องรีบไปฝากครรภ์รีบไปอัลตราซาวด์ดูว่าคุณแม่ตั้งครรภ์อายุครรภ์เท่าไหร่เพราะว่าเราจะไม่ทราบใช่ไหมคะว่าคุณแม่เนี่ยตั้งครรภ์อายุครรภ์เท่าไหร่เพราะว่าตั้งแต่หลังคลอดลูกคนแรกมาเนี่ยประจำเดือนของคุณแม่ไม่มาเลยไม่รู้เลยว่าเราตั้งครรภ์ตอนไหนตั้งครรภ์ตอนกี่เดือนเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องทราบอายุครรภ์เป็นสิ่งแรกเลยนะคะที่จะต้องพิจารณาต่อนะว่าเราจะควรจะทำอย่างไรดีซึ่งมีภาวะเสี่ยงหรือว่าภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่ท้องแรกผ่าตัดคลอดแล้วท้องที่2เนี่ยเว้นการมีลูกยังไม่ถึง1ปีเลยภาวะเสี่ยงหรือภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับคุณแม่ที่ผ่าคลอดนะคะคุณแม่ หนึ่งก็เลยก็คือเสี่ยงต่อการแท้งนะคะคุณแม่เพราะว่าอะไรมดลูกของเรายังไม่ได้รับการพักยังไม่ฟื้นฟูสภาพเข้าสู่ภาวะปกติดีคุณแม่ก็ตั้งครรภ์ลูกคนที่2ต่อแล้วอาจจะเกิดภาวะแท้งได้ง่ายๆซึ่งอาจจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับคุณแม่หลายคนก็ได้นะคะข้อที่2ค่ะก็คือเสี่ยงต่อมดลูกปริหรือว่ามดลูกแตกอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเลยนะสำหรับการเฝ้าระวังสำหรับคุณหมอคุณพยาบาลในการฝากท้องถ้าเราตั้งครรภ์คนที่2นะโดยที่พักมดลูกยังไม่ถึง1ปีเนี่ยต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับมดลูกปริหรือว่ามดลูกแตกนะคะเมื่อมดลูกมีการหดรัดตัวเมื่อท้องแข็งท้องปั้นนะโอกาสที่ทำให้มดลูกปริและมดลูกแตกเนี่ยมีได้สูงมากๆเลย ข้อที่3นะคะก็คือเกิดผังผืดได้นะผังผืดที่เกิดในภาวะช่องท้องไม่เฉพาะเรื่องของมดลูกเท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะคุณแม่ไม่ว่าจะผ่าท้องแรกผ่าท้อง2โอกาสเกิดมดลูกเกิดผังผืดในผนังหน้าท้องของแม่เนี่ยค่ะมีได้สูงยิ่งเว้นการมีลูกยังไม่ถึง1ปีเลยนะคะผังผืดก็โอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายๆนั่นเองค่ะภาวะที่4ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือภาวะตกเลือดในช่วงระหว่างยังไม่คลอดหรือว่าช่วงระหว่างการผ่าตัดคลอดหรือตกเลือดได้ง่ายกว่านะในช่วงหลังคลอดนะคะถ้าคุณแม่พักการมดลูกยังไม่ถึง1ปีและข้อที่5นะคะก็คือเสี่ยงต่อภาวะรกเกาะผิดปกติเช่นรกอาจจะเกาะแน่นรกเกาะผิดที่นะหรือว่ารกเกาะต่ำก็อาจเป็นไปได้นะคะนี่คือภาวะเสี่ยงที่คุณแม่ผ่าตัดนะท้องแรกแล้วท้องที่2มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นยิ่งถ้าเว้นการมีลูกไม่ได้ห่างมากแค่เหมือนคุณแม่ท่านนี้นะคะ 4-5 เดือนก็มีลูกอีกแล้วโอกาสที่จะเกิดภาวะเดี๋ยวนี้ค่ะมีได้สูงมากๆเลยถ้าคุณแม่ท้องแรกผ่าท้องที่2ต่อไปก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่คุณหมอจะให้ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเช่นกันคุณหมอจะไม่ค่อยเสี่ยงให้คุณแม่คลอดเองทางช่องคลอดเพราะมีโอกาสที่จะมดลูกแตกหรือตกเลือดระหว่างคลอดได้สูงนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไม่แนะนำเลยว่าคุณแม่ควรที่จะมีลูกหลายๆคนมากกว่า2คน3คนขึ้นไปไม่แนะนำดีที่สุดนะคะคุณหมอก็จะแนะนำให้คุณแม่เนี่ยมีลูก2คนแล้วก็ควรที่จะผ่าคลอดแล้วก็ทำหมันพร้อมเลยแต่ถามว่าลูกคนที่3เคยเจอไหมสำหรับคุณแม่ที่ผ่าคลอดแล้วมีลูก3คนถามว่าก็เคยเจอก็มีนะคะยิ่งมีลูกมากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ความเสี่ยงต่างๆที่โค้ชไปพูดไปเมื่อกี้นะคะก็ยิ่งมีมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น ดีที่สุดส่วนใหญ่เลยนะคะคุณหมอก็แนะนำให้คุณแม่มีลูก2คนผ่าคนที่2แล้วก็ทำหมันพร้อมไปเลยจะดีกว่าและก็ที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าเราไม่อยากท้องติดต่อกันนะไม่ว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องก็ตามนะควรที่จะไปตรวจหลังคลอดเดือนครึ่ง 4-6 สัปดาห์ นะหรือว่าคุณแม่ควรที่จะมีการคุมกำเนิดให้เรียบร้อยหลังจากคลอดแล้วเดือนครึ่งนี้นะคะ อย่ารอให้ประจำเดือนมาก่อนถึงจะคุมกำเนิดนะ เพราะอาจจะสายเกินไปอาจจะเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นได้ในช่วงที่ไม่มีประจำเดือนหลังคลอดนั่นเองค่ะ